เห็นบักกาก็เข้าใจ
เห็นกระจายนอนใต้เสีย
ได้ยินน้ำห้องแม่บอกเลย
แขวก็บ่ทุกเข็มนะหมอจะกันแขวก็บ่มีผู้มี
น่ะเห็นบ่เราว่าขึ้นไปหุ่นอันนี้เห็นหนองเนี่ยอันนี้ยัง
ไปโคกค่อย
ก็ลงไปทงกว้างกว้างเห็นว่าขอจิตเย่นิ่งง่าย
เออ
อย่าบ่เศร้า
โอ้ยเป็นจะบุญนังแหละเจ้
เอ
เออเป็นจังบุญได้มาอีกเนาะแม่เนาะ
้ย
อย่ามาอีกเลย
เออเออ
แสดงว่าฟังหมอล
เออได้
เอ
ำ
มาฟัง
อ
ร้อยเอ็ดสิเนาะ
หมอลำ
เออ
อืม
เออคนอยากมาฟังร้อยเอ็ด
เจ้าสั่นเจ้า
นี่ยังก่อน
อยากมา
อยากมาฟังหมอลำร้อยเอ็ด
บอก
อืม
เออ
แล้วก็ได้ฟังก็ดิ
ว่าจะนั่งสิมาบ่
อืม
โคกสีเอ้ยพัดยุยันยอนจุมพรเอ้ยอยู่ยันยอน
ลืม
ลืม
ยาโสธรอยู่ทงจองใจน้องแห่งประสงค์
โอ้
เอ
ยดี้นี่โอ้สาธุ
ย น
เออ
มันก็นี่
า
ชุมพรอยู่ส่งใจน้องแห้งประสงค์เออเออ
เออคือมันก็ยืนเด้อแม่เอ้ย มาบัดนี้จะมาฟังใหม่เด้กัน
เออ
คันไปเจอนี่บัดนี้กลับมาจะมาฟังใหม่บัดสอบไว้
เอาบ่ทันได้ซ่อม
อืมต้องไว้ได้ว่าแต่
เอา
ว่าลำมาหลงหมด
ห่วย
อืม
เฮา
หลง
ให้
เอง
อะไม่ได้ไปหลง
แม่ยายให้เราส่องไว้ก่อนบัดนี้
ความชันเก่า
ไปซ่อมใหม่เด้อ
เออ
มาใหม่
อืมสิมาไหม
ชันเก่า
เด้อ
ใส่ถุงนี่เฮียนี่
หาดีๆเนี่ย
เอา
ทิม
โอ้ยล่ะบ่ให้
ใส่ถุงเสีย ยาย
เออเออไอ้หลานั่น
เออ
สาธุเอ
ได้แล้ว
ลูกนกลูกนก
ให้ป้อน
้ย
ให้อ่ะ
เขาแน่ให้ป้อนเขาเออ
เดี๋ยวฟังให้เราบอกก่อน
ขอให้เจ้าบุญคุณเหลือโลกนางเอ้ย
เออ
ขอให้โชคเจ้าเขาบุญกว้าง โยโคยังงามเอ
ใหญ่แล้วเออ
้ยเอ้ยละนา
เอาส
นะ
สาธุ
า
เราให้บุญคุณหลานสาว
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
เออ
เออ
เออได้ อยู่ในลูกในหลานเป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานเด้อยาย
แล้วได้เตียบแล้วเออแล้วก็ให้บุญคุณเออ
เออเออ
เอ้ย
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเอ้ยเออ
มาวันนี้ลูกหลานก็สิมาเยี่ยมมายามไหม
อืม
นกแก้วเด้อ
ให้มึงเจ้าอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน
ไงนกแก้วเด้อนกแก้วจับนกแก้วเด้อ
เด้อนี่เออ
สิได้มาเยี่ยม
เออ
ลูกสาว
ยาม
ให้เจ้า
หลา
ไหม
อยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะ
เฮา
ขี่ฮอด
เอ้ยนกแก้ว
จ้า
ขี่รถมาแล้วว่า
จ้าแม่
บุญเหลือล้นเหลือมาหอบกับงอนผู้เด้อล่ะเอ้ย
จ้า
อืม
บุญเรื่องเข้าใจเจ้าว่าทำบุญน่ะล่ะเออจ้าถูก
จังซั่นจ้า
อืม
อืม
อืม